2 เคล็ดลับง่ายๆที่ช่วยให้ทานขนมหวานได้แบบลดความเสี่ยงการเป็นเบาหวานค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ ก็คือการทานขนมหวานหลังจากมื้อหลักเป็นต้นไปนะคะ ขนมหวานหลังจากมื้อหลักคืออะไรก็อย่างเช่นว่าเราทานมื้อเช้าใช่ไหมคะเราก็ทานขนมหวานได้ค่ะ เพราะว่าการที่เราทานขนมหวานหลังมื้อหลักเนี่ยค่ะ มันจะช่วยให้น้ำตาลเนี่ยค่อยๆถูกปล่อยออกมานะคะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดนะคะไม่พุ่งสูงมากจนเกินไปนะคะ เพราะถ้าเราทานขนมหวานตอนท้องว่างเนี่ยค่ะ พอมันลงไปปุ๊บเนี่ยค่ะ มันก็จะถูกดูดซึมโดยทันทีระดับน้ำตาลในเลือดก็จะพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วเลยค่ะ ข้อที่2นะคะ ก็คือการทานขนมที่ low GI ค่ะ ขนมที่ low GI คืออะไรก็อาทิเช่น ขนมที่ทำจากแป้งไม่ขัดสี หรือขนมที่ใช้สารสกัดให้ความหวานแทนน้ำตาลนะคะอาทิเช่นหญ้าหวาน การที่เราทานขนมที่ใช้แป้งไม่ขัดสี หรือว่าใช้สารสกัดหญ้าหวานแทนน้ำตาลเนี่ยค่ะ มันจะช่วยให้ระดับน้ำตาลในเลือดของเราเนี่ยนะคะ ไม่พุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะมันก็จะช่วยให้เราเนี่ยลดความเสี่ยงการเป็นเบาหวานได้ค่ะ แต่ที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ ก็คือทานให้น้อยๆนะคะ แล้วก็ออกกำลังกายอย่างพอเหมาะค่ะ ติดตามสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่เพจนะคะ แล้วก็สอบถามอะไรเพิ่มเติมเนี่ยเม้นถามไว้ได้เลยนะคะ